สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมชิบะจูกนะครับ อยู่ในเกม Dead by daylight mobile เหมือนเดิมนะ อยู่กับฆาตกร เดอะคลาวน์ นิ้วแดงอีกแล้วนะครับ เปลี่ยน add-on แค่ชิ้นเดียวนะ เปลี่ยนจากเพิ่มวงกว้างของแก๊สนะครับ เป็น เพิ่มปริมาณขวดนะ เพราะเกมนี้ผมจะเน้นนิ้วแดงนะครับ เปิดเกมมาเจอเป็นเจคพาร์คเลย เกมไวหรือเปล่าเจค ขอเน้นๆทีเดียวพอเท่านั้นแหละลงไปนอน เอาจะเอ๋ตัวเองอยากเป็นรายต่อไปก็ไม่บอก เอ้าเปไม้ไว้สำคัญไปแล้วด้วยนะ บ้านเล็กนะ ลากเข้าข้างบ้านเล็กอย่างนี้ไม้ยังอยู่หรือเปล่า เอ้าเปอย่างนี้ เปไม่ว่าพับผิดทางอีกต่างหาก โอ้โห แย่นะ แบบนี้ถือว่าแย่นะ วิ่งเข้าแมทเทมมาโดดหน้าต่างก็รับไปก่อนหนึ่งแผลที่กลางหลังนะ เดี๋ยวเอาไปแขวนเลยนะครับสำหรับเดาไว้นะ โอเค เดี๋ยวไปเช็คบ้านเล็กต่อนะ ว่ามีคนปั่นอยู่หรือเปล่า เพราะล่าสุดเหมือนจะมีนะครับเดี๋ยวเดินไปดูเลยนะ หรือจะกระทืบไม้ก่อน ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ เอ้า มีคนจริงๆด้วยนะ โอ้โห โดดมาอย่างนี้ รับไปก่อนเลยแล้วกัน ฟึบฟับรับโชคไปก่อนเลย อยู่ดีๆก็โดดออกมาอย่างนี้ บอกเลยตอนเล่นนี่ตกใจจริงนะ โคตรตกใจเลยโดดออกมาอย่างนี้ อยู่ดีๆก็โดดออกมา ใครจะไปคิดว่าเขาจะโดดออกมา เอ้า มีคนมาช่วยน้องดาไว้แล้วนะ ไอ้นี่ย่อ มึงเจอกู ไอ้เจ๊ก มึงเจอกู มึงคิดเหรอ วนโล่งๆอย่างนี้ กูจะปามึงไม่โดน มึงคิดเหรอ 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 สายหน้าก่อน สายหน้าไปก่อน คิดว่าจะแน่กว่านี้นะ คิดว่าจะแน่กว่านี้ สุดท้ายก็ไม่เท่าไหร่นี่ เอาไปก่อนอีกขวดนึง อันนี้ถือว่ายกให้นะ น่าจะอยู่บ้านเล็กมั้ง น่าจะนะ เดี๋ยวผมมากระทืบเครื่องบ้านเล็ก เอาบ้านเล็กมีคนอยู่นะ จะโดดหน้าต่างหรือเปล่า ไม่โดดด้วย เฟิงหมินคนนั้นยังไม่ได้แขวนนะ แต่ตอนเล่นตอนนั้นผมคิดว่าผมแขวนไปแล้ว ผมเลยไม่ไล่ต่อนะ มาเปลี่ยนคนไปเอาคนนี้แทนนะครับ หลอกไฟมาหนึ่งสเต็ปท้วน ไม่หลงด้วย มีหลงนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้หลงจนแบบน่าเกลียดนะ เอาปาขวดดักเลยครับ ถ้าจะวนนะ ถ้าจะวนปาขวดดักไปเลย แล้วก็ เอา โอ้โห โดน72 เขินไหมล่ะ วิในมือมีกุญแจด้วย ลืมบอกนะครับว่าตอนนี้กุญแจม่วง2อันนะ เลยต้องแบบว่าโซนเครื่องดีๆนะ คือข้อเสีย และข้อดีของการเล่นนิ้วแดงนะครับ ข้อดีเลย1 ทีเดียวล้ม 2 ไล่มันเล่นมันนะครับ แต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ย ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะ ก็คือแต้มไล่ล่ามันน้อย นี่เอาไป1ที ดาไว้นะ ขวดเดียวพอ เอากูเจอโจทย์ มึงมานี่เลย ดาไว้ช่างมัน เอามึงดีกว่า นี่โดนด้วยนะ ถึงกับเปมาไปก่อน เย็ดแค่ย่อด้วย เหมือนเก่งนะไอ้เวน เดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว มึงอยากทำอะไรก็ทำ เอา โอ้โห เน็ต สุดยอดไปเลยนะ ทู เอาไปเลย1นิ้ว นิ้วโป้งเหรอ นิ้วกลางอะ เนี่ย เล่นเองตบเองนะ เล่นเองตบเองนักเลงพอ ไอ้ขี้ไม่รอเปด้วย หลอกไฟมาหลงนะ ปาไม่โดนอีกแล้ว เอาไปก่อนเลยแล้วกันมีดแต่มึงอะ ผมจะเอาตายแล้วนะสำหรับไอ้เจคนะครับแม่งเล้าจัดเลยตัวนี้มันเล้าจัดเลย reload ขวดกดดันไปก่อนสุดท้ายก็ฉีกคิดว่าจะใจแข็งกว่านี้สุดท้ายก็ฉีกนะ จะฉีกไปเล่นที่ไหนมันไม่มีที่ให้เล่นแล้วนะครับน้องเจค จะเล่น4แถวเหรอคิดแล้วคิดดีแล้วเหรอจะเล่น4แถวกับพี่นะน้องดูรุ่นด้วยขอญาตหลอกไฟนิดนึงแล้วก็ตียัดมาเลย <laughs> คิดว่าจะคมกว่านี้คิดว่าจะนิ่งกว่านี้ สภาพ <laughs> ตายแล้วเหรออยากจะเปิดโหมดคนที่ใช่ก็เรียบร้อยไปก่อนนะสำหรับน้องเจคนะครับลบไวๆไปเลย เดินหาคนต่อเลยนะสำหรับเรื่องการปาขวดนิ้วแดงเนี่ยบอกก่อนนะครับว่าสอนให้ไม่ได้นะครับต้องใช้ความเคยชินนะแค่บอกเป็นหลักการได้เฉยๆนะว่าเล็งยังไงนะครับคือไม่ต้องเล็งสูงมากนะครับเล็งต่ำๆนะปาให้โดนตัวโดนขาก็ล้มเหมือนนะครับถ้าเป็นทีเดียวล้มนะอีกอย่างหนึ่งคือ ดู add-on ดีๆนะอย่าทำเหมือนแมวจุกนะครับนะที่เอา add-on แบบว่า นิ้วเห็นออร่ามาใช้แทนนะไม่เอาแล้ว <laughs> มีคนปั่นอยู่ล่างกลางนะเดี๋ยวเดินไปหาน้องเป็นน้องดาไว้นี่เองน้องดาไว้สุดที่รักของพี่ พับไม้ไปก่อนจะทื่อไม้ไปก่อนนะ ไอตัวนี้มันเอวดีมันผิวจัดเลยเอวมันผิวดูดิมันหลบไม่พักเลยเอวมันผิวเอวมันผิวเปไม้ไปก่อน เอวมันผิวจะจัด ปาไปโอ้โหดูดิมันหลบได้อีกแล้วอ่ะมันเวอร์ไปเปล่าไอตัวเนี้ยมันมีตาหลังหรือเปล่าวะมันหลบได้ทุกช็อตเลย ไม่รู้คนหรือบอทนะแต่ดูดิแค่นี้ก็หลงแล้วอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ปามีดใส่ไปเลยนะระยะเหมือนจะไม่โดนแต่เสือกโดนนะครับ เครื่องบ้านเล็กมีคนอยู่หรือเปล่าขอเดินมาดูหน่อย แวะกระทืบเครื่องหน่อยนะกระทืบเครื่องอะไรยังไม่หมดนะครับผมเห็นเขาไปช่วยกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปอุ้มดาไว้แขวนเลยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ช่วยกันผมจะได้ไม่แขวนดาไว้นะครับแล้วก็ไปเอาอีกคนหนึ่งต่อ เดินหาต่อเลยจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ แล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ผลตอบรับของคลิป The Nurse นะครับคือผลตอบรับดีมากๆเลยนะดี ที่สุดในช่องแล้วตอนนี้ทั้ง2คลิปก็คือ200วิวทั้งคลิปทั้ง2แล้วเนาะ ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะ มาสอนการเล่น The Nurse แบบละเอียดให้นะครับรอติดตามได้เลยนะสำหรับคลิป The Nurse แบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทุกอย่างที่ผมรู้ให้นะครับ หลอกโดดหน้าต่างก่อน1สเต็ปอ้าวเสียจังหวะนะแบบนี้มีสิทธิ์ล้มประมาณ 50-60% และก็เรียบร้อยครับ ไม่มีพลาดอยู่แล้วโล่งๆแบบนี้ เอาไปแขวนเลยนะสำหรับเฟิงหมิน สำหรับในเกมนี้เนี่ยคือถือว่าผมคุมเกมแล้วนะคุมเกมอยู่แล้วนะครับถ้าว่าเขาปั่นเสร็จ5เครื่องได้ก็เก่งเกินเบอร์แล้วนะถ้าว่าจะเสร็จ5เครื่องได้นะครับคือตอนนี้เราคุมเกมขาดไปแล้วนะ ก็คืออย่างมากก็ให้ได้แค่เครื่อง2เครื่องนะครับถ้าจะปั่นเสร็จจริงๆอ่ะด้วยจำนวนคนแค่3คนแล้วแบบว่า เครื่องยังเหลือ5เครื่องอยู่เลยนะครับแวะกระทืบเครื่องนี้เอาแต้มนิดนึง คือข้อเสียของพวกตัวละครตีทีเดียวล้มตัว stealth อะไรเงี้ยครับข้อเสียก็คือแต้มไล่ล่ามันจะน้อยนะครับแต้มไล่ล่ามันจะน้อยมากๆอย่างเช่น The Ghost Face ฆาตกร tier SSS นะ <laughs> The Ghost Face ไมเคิลอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวตีทีเดียวล้มใช่ไหมก็คือ แต้มไล่ล่ามันจะน้อยนะแต่ว่าคือไมเคิลมันจะมีเสียงหัวใจนะครับแต่ว่า Ghost Face เนี่ยจะไม่มีเสียงหัวใจมันจะทำให้แต้มไล่ล่ามันค่อนข้างที่จะน้อย นะครับแต้มไล่ล่ามันค่อนข้างน้อยแต่ว่าปัจจุบันนี้นะ patch ปัจจุบันคือตัวมันยังไม่เก่งนะครับตัวมันยังไม่เก่งนะ นี่เจอเฟิงหมินนะครับคนนี้นะ เอาคนนี้ก่อนคนอื่นไว้ที่หลังก่อนเลยนะครับเอาคนนี้ให้ตายก่อนเพราะว่า เทคนิคในการเล่นของผมเนี่ยคือถ้าเรารู้ว่าในเกมนั้นเนี่ยมีบอทเนี่ย เราจะเก็บบอทไว้คนสุดท้ายนะเราจะแขวนบอทก่อน2เฟสนะครับแล้วเก็บบอทไว้คนสุดท้ายเพราะว่าถ้าเราเหลือคนไว้2คน คือมันหาคนยากครับ ใช่มันหาคนยากนะถ้าเราเจอคนแล้วมีบอท1คนเนี่ยคือเราถ้าเราเอาคนล้มได้เนี่ยเราจะเอาบอทต่อได้เลยนะก็คือจบเกมทันทีนะครับถ้าว่าผมเจอคนสุดท้ายนะ น้องเฟิงหมินโอ้ช็อตนี้หมดแบบว่าหมดสถานะติดพิษพอดีนะมันเลยตีทีเดียวไม่ล้มนะครับมันมีเวลาของมันอยู่นะสำหรับนิ้วแดง ตียักโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเฟิงหมินนะเอาไปแขวนได้เลย เรียบร้อยน้องเฟิงแวะกระทืบเครื่องนี้เอาแต้มเหมือนเดิมนะขอดูนิดนึงมีคนแอบซุ่มอยู่หรือเปล่าไม่มีนะเดี๋ยวเราเดินหาต่อเลยนะคนต่อไป ใครจะเป็นเหยื่อคนต่อไปของเรากันนะ เขามุ่งมั่นมากนะในการปั่นเครื่องบ้านเล็กเนี่ยโอเคเฟิงหมินโดดหน้าต่างก้าวข้ามตามโอ้ Shopee คือคนดูเชื่อป่ะว่าจบเกมเนี้ยผมแม่งลบ Shopee ทิ้งเลยนะเว้ยทั้ง ShopeePay หรือว่า Shopee ที่ไว้สั่งของผมลบแม่งทิ้งหมดเลยมันเคี้ยวจัดเลยแม่งชอบเด้งเวลาเล่นเกมนะไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับตั้งนานนะไม่เด้งเหมือนเด้งตอนเล่นเกมนะงงเหมือนกันนะกับแอปนี้ เฟิงหมินอยากจะช่วยเพื่อนอ๋อนิ้วเปรี้ยช็อตนี้นิ้วเปรี้ยนี่หลอกมาหลอกกลับไม่โกงไงแล้วก็หลงแล้วก็ปาไม่โดนอีกแล้วนิ้วเปรี้ยจัดนะรอดึงหลังเลยดีกว่าดึงหลังเอ้าเอ้าอะไรอะเกมโหล เกมดีคุณภาพดีอีกแล้ว สุดยอดไปเลยอ้าวตีไม่โดนนะตีไม่โดนก็ปาขวดไปเลยแล้วกันแล้วก็ช็อตนี้เรียบร้อยครับฝันดีครับน้อง ทีเดียวพอนะ เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะสำหรับน้องเฟิงหมินนะครับเหลือเฟิงหมินอีกตัวหนึ่งแล้วก็ดาวไว้ที่ผมมองว่า เป็นน้องบอดน้อยหอยสังนะ เห็นรอยเท้านะครับน่าจะเป็นรอยเท้าเฟิงหมินนะเพราะว่าเห็นเลือดเป็นบางจุดด้วยนั่นไงเฟิงหมินอยู่กับดาวไว้นะครับหลอกไฟมาเฟิงหมินเขานิ่งนะคนนี้เขานิ่งพอสมควรนะครับไม่หลงด้วย หลอกมายัดพับทิ้งไปเลยนะเขาถือว่าเอาเรื่องจัดๆนะครับ ช็อตนี้เขาน่าจะยืนรออยู่ตรงนี้แล้วตีมาไม่โดนครับตายยากเฉยเอ้าตายยากเฉยเลย <laughs> ตายยากเฉยเลยโคตรโลกเลยช็อตนี้เรียบร้อย โลกจัดเลยนะตายยากเฉยเลย <laughs> แล้วก็ดาไว้น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะครับอยู่จริงๆนะน่าจะเปไม้เหมือนเดิมตามสไตล์บอทนะครับ ถ้าเราไม่กระทืบมันก็วนอยู่อย่างนี้แหละครับแต่รอบนี้ยาวด้วยนะยากนะครับเอามันยากนะกระทืบก่อนเลยนั่นแหละแล้วมันก็ไปโดนควันเรานะวิ่งออกที่โล่งนี่แหละครับบอทสไตล์นะเรียบร้อยครับน้องดาวไว้แฟฟู่ ผมเลือกที่จะกลับไปแขวนคนก่อนนะสำหรับ คนสุดท้ายนะครับเพราะว่าจะไปแขวนคนก่อนผมกลัวคนมีลุกเองนะครับเพราะว่าแขวนแล้วตายเลยทั้งคู่นะปาควันนิดนึงกันมีแทงหลังนะครับโอเคเรียบร้อยนะสำหรับเฟิงหมินตายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือเป็นดาวไว้นะครับก็คือเกมจบแล้วสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่า spoil นิดนึงก็คือเจคพาร์คมัน add เพื่อนผมมานะก็คิดว่าถ้ารับมันเนี่ยน่าจะโดนด่าแน่นอน <laughs> ผมน่าจะโดนด่านะ ผมเลยไม่รับดีกว่านะครับก็ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสอน The Nurse แบบละเอียดทั้งการ blink แล้วก็การอ่านเกมทุกอย่างนะครับจะมาสอนให้ในคลิปหน้านะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็บวก1แต้มนะครับเพราะว่าขาดเป็นแต้มไล่ล่าอีกเหมือนเดิมนะครับตามที่บอกแต้ม 31,000 นะครับแต้มแต่ละคนไม่ถึง 20,000 ถือว่าทำได้ดีนะครับกุญแจ3ดอก กะรอดเลยแต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ